สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
Lin Xili
เย้ วันนี้หน้าตาเราจะแปลกๆกันนิดนึงนะ เพราะว่าเอ่อคอมพิวเตอร์มีปัญหานิดนึง โปรแกรมมันไม่ยอมอัดเสียงเนาะ วันนี้เราลองมาอัดผ่านโทรศัพท์มือถือกันนะ อาจจะติดๆขัดๆไปบ้างนะวันนี้ มาเริ่มตัวแรกกันนะ วันนี้เราก็จะมาดูกันที่ DELTA ลูก ตัวแรกใช่
DELTA
Time Frame Day เป็นยังไงลูก Time Frame Day
ขาขึ้น
เป็นขาขึ้น แล้วก็ตอนนี้เขาเรียกว่ากำลังย่ออยู่
อืม
ย่ออยู่โดยไม่หลุด เส้น อี เอ็ม เอ ใช่ไหม คราวนี้ตัวเนี้ยถ้าเราจะรับเนี่ย stop อะจะอยู่ประมาณไหน หนูดูนะ ตรงไหน อ่ะ ประมาณไหนนี่ เท่าไหร่ลูก
หนึ่งร้อยสาม
ประมาณหนึ่งร้อยสามเป็นตัว เออเป็น stop ของเรานะ หนึ่งร้อยสาม แล้วก็ take profit ลูก กำไรจะอยู่ช่วงประมาณนี้ อ่ะ แถวนี้เท่ากับ
สิบห้า
เออร้อยสิบร้อยสิบหกลูก
สิบหก อื
take profit ประมาณร้อยสิบหกนะ
ม
อันนี้คือ DELTA คราวนี้เรามาตัวต่อไปเลย ตัวต่อไป เป็น HANA นะ อ่ะ มาดูที่ time frame day ลูก HANA นี่เป็นยังไงดูกราฟสิ กราฟเป็นยังไงลูก อ่ะ
เป็น ไซด์เวย์
เออ ใช่ กราฟนี้ HANA เป็น sideway อยู่ แต่ช่วงที่ sideway นี้เป็นช่วงขาขึ้น
อือฮึ
ขาขึ้นแล้วมันยังไงต่อลูก ซื้อได้ไหมตรงเนี้ย ซื้อได้ไหม
ซื้อได้
เพราะอะไรลูก
มันหักหัวขึ้น
เออ มันกำลัง มันย่อ ย่อแล้วก็ sto กำลังจะขึ้นต่อ
อือฮ
เราก็จะมาเก็บแถวๆนี้โดยไม่ให้หลุด
ึ
ไม่ให้หลุดประมาณไหน อ่ะ ตรงนี้ เท่าไหร่ลูกราคาที่ กี่บาท
ห้าสิบแปด
ห้าสิบแปด บาท ตรงนี้จะเป็น stop ของเรา ว่าเราไม่ให้หลุด ห้าสิบแปด บาทนะ คราวนี้มาดูว่า take profit เราตรงไหนเอ่ย อ่ะ กำไรของเรา อยู่ประมาณ ประมาณนี้ กี่บาทเอ่ย take profit ที่เท่าไหร่
เทคโปรฟิต
กี่บาทลูก
หกสิบห้า
เออ หกสิบห้า บาท อันนี้เป็น HANA นะ คราวนี้ตัวที่สามลูก เป็น ASIAN ลูก ASIAN ดูที่ time frame day อันนี้เป็นยังไงลูก time frame day เป็นยังไง
เป็นขาลง
ใช่ เป็นขาลงชัดเลย คราวนี้ถ้าเป็นขาลงเนี้ย เราเล่นได้ไหมลูก
ได้
ทำไมถึงเล่นได้คะ
มันหักหัวขึ้น
ตัวนี้ที่สังเกตนะ ไอตัวหักหัวขึ้นที่หนูหมายถึงว่าสโตเนี่ยมันตัดหักหัวขึ้น แล้วก็ตัวเนี้ยมีโอกาสกลับตัวได้
อืม
เพราะอะไรถึงว่ากลับตัว
อืม
สาเหตุ
อื
ทำไมถึงว่ากลับตัวลูก
ม อืม
ตรงนี้ไงดูตูดสิลูก ดูโลมัน โลอันเนี้ยไม่ต่ำกว่าโลเดิม เห็นไหม แสดงว่านี่มันตั้งขาสองแล้ว ตั้งขาสองโลไม่ต่ำ และพยายามจะเหยียบเส้นขึ้นมา เพราะฉะนั้นเราสามารถรับตัวนี้ได้ลูก แล้วก็ดูว่า stop loss อยู่ที่ไหน มันจะอยู่มันก้นนี้
ก้น
ก้นก็อยู่ประมาณนี้
ตูด
เท่าไหร่ลูก
อืม
stop loss
เจ็ด
เจ็ดจุดสาม
อืม
อ่า หน้าจอเล็กนิดนึง ก็เลยจะมองลำบากหน่อยนะ คราวนี้มา take profit เราลูก take profit ก็อยู่ประมาณนี้ เท่าไหร่เอ่ย ตรงนี้
แปดจุดเจ็ด
แปดจุดแปด
แปดจุดแปด
แปดจุดแปด เลย นี่คือ take profit ของเรานะ ส่วนตัวถัดไปคือ ITC มาดู ITC เป็นยังไงลูก กราฟนี้เป็นยังไงบ้าง
กราฟนี้
เป็นไง
อืม ขาลง
ใช่ ขาลงลูก แต่ขาลงอันนี้เราเล่นได้ไหม เล่นได้ไหมลูก
ได้อยู่
เล่นได้ เพราะว่าโลมันยกแล้วเนี่ย หนูเห็นไหมโลลูก โลมันยกตั้งหลายรอบอันเนี้ย เนี่ย หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม ยกไปตั้งสาม สามรอบแล้ว ตอนเนี้ยมันพยายามจะเหยียบเส้น อี เอ็ม เอ แสดงว่าจะกลับตัวเหมือนกันลูก พยายามเหยียบเส้นอยู่
อืม
แล้วก็มันอาจจะย่อลงได้อีกสักนิดนึง แนวรับจะอยู่ตรงไหน ดูซิ นี่ อยู่ประมาณ นี่กี่บาทลูก
กี่บาท
ยี่สิบจุดสอง ยี่สิบจุดสาม ประมาณนี้ลูก อืม ประมาณ ยี่สิบจุดสอง ยี่สิบจุดสาม นะ รับอย่าให้หลุดตรงนี้ไป อ่ะ แล้วคราวนี้เราก็มาดูว่า take profit ตรงไหนบ้าง ตรงไหนลูก take line ตรงไหน ตรงนี้เป็นแนวต้านที่เราต้องฝ่าขึ้นมาให้ได้ มันคือกี่บาท
อืม
ตรงนี้คือ
ยี่สิบสอ
ยี่สิบสอง บาทแล้วคราวนี้กำไรที่ได้
ง
มันจะได้ไปประมาณนี้ลูก
ยี่สิบสี
อ่ายี่สิบสี่
่
บาทคือเป้าหมาย take profit ของเรานะ ITC คราวนี้มาอีกตัวหนึ่งคือ TU อ่ะ เป็นไงลูก Time Frame Day ตัวนี้ มันจะคล้ายๆกับ ITC เมื่อกี้นะ เป็นยังไงเอ่ย
อือหือ เป็นขาลง
เป็นขาลงเหมือนกัน
ขาลง ขาลงขาลง
แต่เราเล่นได้เพราะอะไร เพราะอะไรลูก
มันหักมาขึ้น สโต
มันหัก Sto มันตัดขึ้นแล้วก็
ลง
low เนี่ยมันก็ยกแล้ว เหมือนตัวนั้นเลย low ยกกำลังจะกลับตัวนะ ตัวนี้เราสามารถเข้าซื้อได้ โดย stop อยู่ตรงไหนลูก เลื่อนสิ นี่ตรงนี้ตรงนี้ stop อยู่ตรงไหน
สิบสี่
สิบสี่ บาท แล้วคราวนี้เราต้องฝ่าแนวต้านตรงนี้ไปให้ได้ แนวต้านที่ว่านี้อยู่ประมาณตรงนี้ลูก กี่บาทแนวต้านนี้
สิบ
เท่าไหร่ลูก
สี่
สิบสี่จุดหก
จุดหก
ตรงนี้เป็นแนวต้าน ถ้าเราฝ่าตรงนี้ไปได้แล้วเนี่ย เราจะเทคกำไรได้ถึง สิบห้า บาท สิบห้าจุดห้า แล้วก็ สิบหก บาทเนี่ย ให้ take profit ไปถึงสามแนวเลยนะ ประมาณนี้นะลูก คราวนี้ก็หมดแล้ววันนี้เราเตรียมมาทั้งหมด
หมดแล้วเหรอ
ห้า ตัวลูก
อืม
โอเค วันนี้เราไปอย่างรวดเร็ว มาบอกฝากบอกอะไรถึงพี่ๆมั่ง
ฝากกด subscribe กดกระดิ่งจะได้ทันคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ
จ้า วันนี้ลาไปก่อนนะ บ๊ายบายจ้า
นี่แมว
อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Lin Xili ด้วยนะคะ บ๊ายบาย